สวัสดีจ้าทุกคน พี่น้อง วันนี้คอยเข้าป่าพี่น้องนี่นี่ลำโดมเลยนี่เออลำโดม นี่พี่น้อง มาตอยบักยางโอ้ยมีแต่หน่วยใหญ่พี่น้องเอ้ย นี่ แสบแสบ มาเด้อมาแสบน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อนี่ พวกกระตอยลงมานี่ นี่ คน พอแม่นต่ำๆเนี่ยสูงๆพี่น้องคน คน อยู่ในป่าได้นี่พี่น้อง หล่นลงมาอีกแล้ว นี่พี่น้อง นี่ บักยาง นี่อีกหน่วยหนึ่ง นี่ บักยางพี่น้องมากินน้ำกันนี่โอ้ยอยู่ข้าง น้ำแม่น้ำ